ลุยกันอีกแล้วครับทุกคนหลังจากการเปิดตัวของ Titan Cameraman นะฮะผู้กระหายสงครามณตอนนี้ยังไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะฮะ หมายถึงผมนะยังไม่ได้พักเลยครับกำลังมีภารกิจที่ค้างคาอยู่ด้วยนะครับแต่ก็ต้องรีบกลับมาจัดอันนี้ก่อนนะครับเพื่อความมันต่อเนื่องของแฟนๆด้อมส้วมทั้งหลายได้รับชมกันนั่นเองรอบนี้นะฮะมาช้าแต่มานะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนกันตลอดมานะฮะเพียงแค่การกดไลค์กดติดตามแค่นี้ผมก็มีกำลังใจที่ล้นหลามแล้วนะฮะไม่ขออะไรไปมากกว่านี้เลยนะครับขอแค่ทุกคนดูผมอยู่ทุกวันผมก็ชื่นใจแล้วครับ เอาละครับทุกคน EP ล่าสุด EP ที่ 51 ก็ได้ถูกปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยครับว่าการเปิดฉากมาครั้งนี้นะฮะก็ไม่เหมือนทุกครั้งเลยนะครับปกติแล้วเราจะเห็น POV Cameraman ยืนเป็นตากล้องให้กับพวกเรานะครับและตอนนี้ครับก็แทบจะไม่มีที่ยืนให้กับตากล้องของเราแล้วนะเราจะเห็นภาพทั้งเมืองนั้นนะครับลุกเป็นไฟไปหมดเลยซึ่งสงครามตอนนี้นะครับมันต่างจากสงครามเมื่อก่อนมากแล้วก็มาไกลมากด้วยนะฮะถ้าเราลองย้อนกลับไปตอนเกิด Skibidi ในช่วงแรกๆนะครับเราก็จะเห็นเมืองตอนนั้นนะครับยังมีมนุษย์หลงเหลืออยู่บ้างนั่นเองนะครับและเมืองสถานที่ตอนนั้นก็ยังไม่ถูกทำลายไปมากกว่านี้นะพอหลังจากการเกิด Skibidi ตัวใหญ่ๆเข้ามาในซีรีส์นี้แล้วนะฮะก็ทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมของเมืองที่สองฝั่งนั้นนะฮะได้มีการฟาดฟันกันมาโดยตลอดนั่นเองนะครับจนเราได้มาเห็นสภาพแบบนี้ใน EP ที่ 51 นี้นั่นเองครับแล้วผมก็คิดว่าเรานั้นได้สูญสิ้นมนุษย์กันไปหมดแล้วนะครับผมลองไปย้อนกลับไปดูในซีรีส์นี้นะครับว่ามนุษย์ที่เราเห็นครั้งสุดท้ายล่าสุด EP อะไรนะฮะเราก็ได้เห็นมนุษย์ครั้งสุดท้ายล่าสุดใน EP ที่ 9 นั่นเองนะครับและหลังจากนั้นครับเราก็ไม่เห็นมนุษย์คนไหนอีกเลยนะครับผมนอกจากชายปริศนาคนนี้นั่นเองและเขาก็เป็นมนุษย์ผู้ชายเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่จะมาปรากฏให้เราเห็นเป็น Easter egg ใน EP ที่ 45 46 47 แล้วก็ 48 นั่นเองนะครับและชายคนนี้นะฮะผมก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้นั่นเองนะฮะและ EP ล่าสุดนี้นะฮะ EP ที่ 51 เราก็จะได้เห็นชายคนนี้เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาคนนั้นก็คือคุณดาฟักบูมนั่นเองนะฮะและจะเห็นอะไรตรงไหนก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อได้เลยครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับรบกวนคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดคนละ1ไลค์1การติดตามด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้อีกต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับทุกคนหลังจากการปะทะเดือดจาก EP ที่ 50 นะครับในการป้องกันฐานของ Cameraman นะครับรอบนั้นพี่ใหญ่ Titan Cameraman ของเรานะครับก็ได้จัดการพวกเหล่า Skibidi Toilet จนราบคาบเลยนะฮะแล้วพี่แกก็บินไปต่อด้วยนะครับและการกลับมาของ Titan Cameraman รอบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าพี่แกจะไล่เช็คบิล Skibidi Toilet ทีละตัวทีละตัวเลยนะครับเหมือนเป็นการล้างแค้นที่สั่งสมอยู่ในใจของเขามานานนะฮะจนสุดท้ายครับเราก็ได้มาเจอพี่ใหญ่ Titan Cameraman ที่ไล่ตามล่าพวก Skibidi Toilet อีกครั้งหนึ่งนะฮะใน EP ที่ 51 นั่นเองและการมารอบนี้ของ Titan Cameraman นะฮะเขาก็ได้เป็นตากล้องซะเองด้วยนะครับเราจะได้เห็นแขนเห็นขาของ Titan Cameraman แบบใกล้ชิดอีกด้วยเสมือนกับว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในโหมดของ First Person ของ Titan Cameraman เลยนะฮะหรือมุมมองบุคคลที่ 1 ของ Titan Cameraman นั่นเองตอนนี้ผมดูแล้วนะครับผมอยากจะบังคับไททันตัวนี้ด้วยจอยจริงๆครับ ถ้ามีจอยนี่ผมบังคับได้แล้วผมบังคับไปแล้วเนี่ยทุกคน และสงครามครั้งนี้นะฮะเราก็จะไม่ได้เห็น Skibidi ตัวเล็กๆเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะครับทุกคน เพราะตอนนี้นะฮะจะมีแต่ Skibidi ที่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับนับไม่ถ้วนจริงๆ แล้วก็เกิดมาแต่ละ EP นะฮะขนาดชื่อนี่ผมยังจำไม่ได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับว่า EP นี้ Titan Cameraman ของเราได้จัดการใครไปกันบ้าง และจะมีเบาะแสที่จะนำพาพวกเราไปช่วยเหลือ Titan Speakerman หรือไม่ไปรับชมกันเลยครับ และฉากแรกของเรานะฮะจะเห็นปืนที่ติดอยู่ตรงแขนของ Titan Cameraman นะฮะและฉากนี้แหละครับเราจะได้เห็นรูปชายปริศนา รูปร่างคล้ายบุคคลใน EP ที่ 47 ในตอนท้ายคลิปนะครับที่หลังตึกใบนี้นั่นเอง ซึ่งหน้าตาแบบนี้นะเราก็ไม่ต้องสืบครับว่าเขาเป็นใครนะฮะบุคคลคนนี้ครับก็คือคุณดาฟักบูมนั่นเอง ซึ่งภาพมันอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับทุกคนว่าภาพที่เราเห็นตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าใช่รูปคนหรือเปล่านะฮะทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าใช่รูปคนหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะมองอย่างอื่นที่เห็นแล้วเป็นลักษณะรูปคนก็ได้นะ ข้อมูลตรงนี้ผมให้ 90% แล้วกันครับ อีก 10% ก็อาจจะเป็นฉากที่หลอกสายตาผมเองนะ และต่อมาครับเขาก็ได้จัดการ Skibidi Toilet ไปอีก 3 ตัวนะครับด้วยกระสุนเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับปืนของเขานี่โคตรแรงเลยครับและฉากนี้ครับเราจะได้เห็นเขา reload กระสุนปืนด้วยนะฮะเป็นอะไรที่เท่มากครับ ส่วนกระสุนปืนของเขานั้นนะครับก็ไม่ได้เป็นเหมือนลูกปืนทั่วไปนะครับทุกคน แต่จะเป็นรูปแบบของแสงเลเซอร์พลาสมานะฮะที่ให้ความร้อนสูงมาก ด้วยการยิงแสงออกไปนั่นเอง ได้รอบละ 2 ครั้งเท่านั้นนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า EP นี้ทำไมพี่แกถึงยิงได้แค่ 2 ครั้ง แล้วก็หยุดไป ซึ่งต่างจาก EP ก่อนหน้านั้นโดยสิ้นเชิงเลย เปิดตัวมาของพี่แกนะฮะก็รัวปืนใส่ยับ 3 นัดรวดจนทำให้ Skibidi Toilet นั้นร่วงกันเป็นแถบๆแต่ว่าข้อสงสัยนี้นะฮะก็ช่างมันเถอะแล้วแต่พี่แกจะยิงเลยนะครับเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูพลังของกระสุนปืนพลาสมาแบบช้าๆกันครับ เราจะเห็นปืนที่ยิงออกมาพร้อมกับลำแสงที่มีความร้อนสูงพอได้โดนกับพวก Skibidi แล้วนะฮะก็ทำให้พวก Skibidi นั้นระเบิดไปเลยครับ และในระหว่างนี้นะฮะ Titan Cameraman ก็ได้พยายามที่จะเข้าหา Skibidi ที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง แต่แล้วทางผ่านของ Titan Cameraman เราก็ได้เจอกับแมงมุม Skibidi Toilet นะครับที่หน้าตาของมันนั้นเวลาที่ได้เจอ Titan Cameraman แล้วนะฮะมันมีแววตาที่แลดูแล้วน่าจะกลัว Titan Cameraman อยู่ไม่น้อยเลยนะฮะหลังจากนั้นนะฮะเขาก็ได้สิทธิ์ความกลัวนี้ทันทีครับกระทืบกลับบ้านเก่าไปเลยฮะจากนั้นพี่ใหญ่ของเรานะฮะก็ได้ยิงปืนเข้าใส่ Skibidi Toilet ข้างหน้าอีก 2 ตัวครับซึ่งตัวขวามือนะครับเราจะเห็นมันมาก่อนใน EP ก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะเป็น EP ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกอีกด้วยนะครับแล้วก็โดนพี่ใหญ่ Titan Cameraman ของเรานะครับเป่ากระสุนใส่แตกไปใน EP นั้นนั่นเองและ EP นี้ก็ยังมาเจอมันอีกนะครับสรุปว่ามันมีกี่ตัวกันแน่เนี่ยและตัวต่อมาครับกระสุนนัดที่2นะฮะก็ไม่สามารถทำอะไร Skibidi Toilet ตัวนี้ได้นะครับเพราะตัวของมันนั้นนะฮะก็มีเกราะที่เอาไว้ป้องกันใบหน้า ซึ่งเกราะลักษณะแบบนี้นะครับและตัวแบบนี้มันก็คล้ายกับ g-man skibidi toilet นะครับที่มีเกราะลักษณะเช่นเดียวกันนั่นเองเกราะอันนี้นะครับก็สามารถที่จะป้องกันพลังของพลาสมาได้นะฮะเหมือนที่ g-man skibidi toilet นะครับได้เอาตัวมันเข้าไปขัดขวางพลังพลาสมานะครับที่เหล่า Cameraman นะครับยิงใส่ Titan Speakerman นะครับ แต่ตอนนั้นนะครับมันเป็นพลังที่ผมดูแล้วอานุภาพไม่ค่อยร้ายแรง เหมือนปัจจุบันที่ Titan Cameraman ได้มีอยู่นั่นเอง และ EP หลังๆนะครับเราก็จะได้เห็น Skibidi ที่มีเกราะแบบนี้เพิ่มเข้ามาอีกหลากหลายตัวเลยทีเดียว อย่างล่าสุดครับ EP 50 นะฮะก็ได้มี Skibidi Toilet ตัวใหม่นะครับที่มีเกราะเอาไว้เพียงแค่ปิดบังใบหน้า เพื่อป้องกันแสงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นด้วยนะครับแต่ก็มีอาจที่จะต้านทานพลังพลาสมานะฮะที่ปล่อยออกมาจากอกของ Titan Cameraman ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ใหญ่ของเราก็รู้แล้วนะครับว่าปืนทำอะไรไม่ได้นะครับก็ได้รีบถือค้อนกระโดดเข้าไป burst หัวตัวนี้1ทีครับพร้อมกับบอกว่ารักนะ ไปเกิดใหม่เหอะ <laughs> หลังจากนั้นครับเราก็จะได้เห็นหน้า Skibidi Toilet ตัวนี้แสดงสีหน้าแบบนี้ออกมาเลยครับน่าจะทำให้ตัวนี้ถึงกับอึ้งไปอีกตัวเลยนะครับก่อนที่จะโดนพลังไฟสาดใส่ไปที่ใบหน้าของมัน จนร่างนี้ไหม้เหลือแต่โครงกระดูกเลยนะฮะและฉากนี้ก็เป็นฉากแปลกใหม่อีกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะไม่ได้เห็นโครงกระดูกของพวก Skibidi Toilet มาก่อนเลยนะครับ มันก็แปลกดีนะเป็นการเห็นกระดูกครั้งแรกของ Skibidi Toilet ตัวต่อมาครับเราก็ได้เจอตัวใหม่อีกแล้วนะฮะตัวนี้ก็มี skill การหลบหลีกสูงมากครับและตัวของมันก็มี Rocket Launcher ด้วยนะฮะที่บรรจุกระสุนได้สูงสุด 4 นัดเลยทีเดียวพร้อมกับเลเซอร์ชี้เป้าที่ปีกทั้งสองข้างของมันด้วยแต่กระสุนของมันนะฮะก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ระคายเคืองผิวของ Titan Cameraman ได้นั่นเองด้วยความร้อนของพี่ใหญ่ของเรานะครับก็ไม่รีรอครับผมก็ได้ตัดสินใจกระโดดพุ่งเข้าใส่หมอนี่เลยนะฮะแล้วก็ขย้ำหน้าไปถึงทีแล้วก็ขว้างมันทิ้งไปนะฮะ ฉากนี้นะครับทุกคนพี่ใหญ่ของเรานะครับก็ได้ยกปืนขึ้นมาพร้อมกับหน้าตาที่เวอร์ๆของ Skibidi Toilet ตัวนี้นะฮะและจากนั้นครับก็ตะบันหน้าเข้าไปอีก2นัดครับผมจนมันไม่สามารถที่จะลุกกลับมาได้อีกนะครับและจุดสังเกตที่ Titan Cameraman ของเรานะครับได้ยิง Skibidi Toilet ตัวนี้นะฮะเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะยิงช่วงล่างของ Skibidi Toilet ตัวนี้ด้วยนะฮะนัดที่ 2 เพื่อไม่ให้ Skibidi Toilet ตัวนี้นะฮะนั้นกลับมาบินหรือว่ามาเดินได้อีกครั้งนั่นเองโอ้ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบชาญฉลาดมากครับของ Titan Cameraman และหลังจากที่สิ้นเสียงปืนไปนะครับเราก็คิดว่า Skibidi Toilet ตัวนี้นั้นตายไปแล้วนะฮะแต่สุดท้ายครับมันยังไม่ตายครับทุกคนมันเป็นโคตรอึดเลยนะฮะพอๆกับ g-man skibidi toilet เลย จากนั้นนะฮะมันก็โดนพี่ใหญ่ของเรานะครับชกหน้าไปหนึ่งทีครับพร้อมกับการ burn ชุดใหญ่ไปเลยครับผม จนหน้าของมันนี่ไหม้ไปเลยครับแต่มันก็ยังไม่ตายนะแค่ไหม้อย่างเดียวนะครับไม่เกรียมอะไรประมาณนี้พี่ใหญ่ของเราก็กระโดดเหยียบหัวนะฮะแล้วก็ไปดึงชักโครกเพื่อส่งตัวนี้กลับบ้านเก่าของมันไปอีกนั่นเองและหลังจากที่ Skibidi Toilet ตัวนี้ได้ตายแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นเครื่องหมายสีขาวอันนี้นะแล้วก็เป้าเลเซอร์สีแดงนะครับซึ่งในระหว่างการต่อสู้นะฮะเราก็จะเห็นเหมือนกันครับซึ่งมันจะเหมือนกับของ Titan Cameraman เลยนะฮะทุกคนใน EP ที่ 50 นะครับเราก็จะได้เห็นโลโก้แบบนี้ที่หัวของ Titan Cameraman เหมือนกันนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นะผมก็ยังไม่แน่ใจที่มานะครับว่าอุปกรณ์ของเขาทั้งสองคนนี้นะฮะว่ามายังไงแล้วก็แหล่งผลิตเนี่ยที่เดียวกันอีกหรือไม่ แล้วทำไมถึงมีอุปกรณ์อะไรคล้ายๆกันแบบนี้นะครับและนี่ก็คงเป็นเงื่อนงำที่ต้องดูกันอีกใน EP ต่อไปนั่นเองครับและสุดท้ายนี้นะครับพี่กระบองคู่ของเรานะฮะก็มาได้ยังไงแล้วจะมาเพื่อ <laughs> มาเพื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยนะฮะตอนนี้รู้แค่ว่าใจเขามันได้จริงๆครับทุกคนแน่ยังมีการหันหน้ามากดไลค์ให้กันด้วยนะฮะใจเขาได้จริงๆครับทุกคน EP ก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็ได้ฉายเดี่ยวเดินใส่พวก Skibidi Toilet มาแล้วนะทุกคนแสดงว่าพี่แกน่าจะรอดตายมาจาก EP ที่ 48 หรือเปล่าเขาอาจจะผ่านการรอดตายมาหลากหลายครั้งนะครับรอบนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวอีกนะแล้วฉากสุดท้าย Titan Cameraman ของเรานะครับก็ได้ยกมือขึ้นมาครับกวักให้พวก Skibidi Toilet เข้ามาเลยเข้ามาอีกเยอะๆอะไรประมาณนี้แล้วฉากก็ถูกตัดจบไปพร้อมกับการเห็นเฮลิคอปเตอร์ Skibidi ทั้งหมด 7 ลำนั่นเองนะครับ บอกเลยครับ EP ต่อไปมันมากกว่านี้แน่นอนครับทุกคนดูเดือดจริงๆครับ Titan Cameraman ใน EP นี้เอาละฮะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Titan Cameraman สุดโหดพร้อมกับมุมมองใหม่ที่ดูแล้วตื่นตาตื่นใจมากกว่าเดิมสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป Skibidi Toilet แบบนี้ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกตลอดไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ